เปิดซิงเลยครับที่เสม็ดดูดิว่าจะตกสาวได้ไหมหรือว่าสาวจะทักไหมว่าน้ำหอมที่เราฉีดไปมันจะหอมจนแบบเขาทักหรือเปล่า เราเฉียดน้ำเปล่ากันครับ
เมื่อกี้ได้กลิ่นน้ำหอมอ่ะหอมมากเลยน้ำหอมอะไร
ฮะ น้ำหอม
เออเมื่อกี้ตอนชนแก้วอ่ะกลิ่นมันลอยของอะไรอ่ะ
ของ Dior ครับหอมไหมอ่ะดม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 
แต่ไม่เคยได้ดีเลยอ่ะกลิ่นแบบยั่วยวนมาก
เหรอ ยั่วยวนเอาแล้วครับเรียบร้อยครับรูททาฟาก้าทำงานแล้วตอนแรกกะว่าแบบลองฉีดดูว่าแบบจะมีคนทักไหมเป็นคนทักคนแรกเลยนะเนี่ยว่าหอมอ่ะเอ้ยดีใจว่ะมีคนทักน้ำหอมหอม
ก็เหมาะกับสไตล์การแต่งตัวตอนนี้นะเออแบบชิลๆอะไรเงี้ย
โอ้โห
ใช่ใช่
หนึ่งแต้มแล้วผู้หญิงทักว่าแบบน้ำหอมหอม
ชอบ
ชอบใช่ไหม
ชอบค่ะ
ชอบน้ำหอม
ใช่ค่ะชอบน้ำหอม
ชอบน้ำหอมชอบน้ำหอม
แต่ว่าหนูเป็นคนชอบผู้ชายตัวหอม
อ่ะอย่างเงี้ย เอ้ยอยากจะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเลยว่ะมีน้องทักเรื่องน้ำหอมด้วยอย่าลืมไปตามกันนะครับรูททาฟาก้าของ Christian Dior ไม่ธรรมดาว่ะหอมจริง